หลายคนเข้าตลาดเพื่อหา อิสรภาพ แต่สุดท้าย กลับกลายเป็นนักโทษของพอร์ตตัวเอง พวกเขาตื่นเช้าดูกราฟก่อน ดูหน้าคนที่รัก พวกเขาเครียดกับแท่งแดงมากกว่าความสุขของชีวิตจริง จนวันหนึ่งตลาดก็สอนว่าการอยู่รอดในตลาด สำคัญพอๆกับการอยู่รอดในชีวิต พอล ทิวดอร์ โจนส์ พอล ทูดอร์ โจนส์ ชายผู้สร้างกองทุนชื่อดังระดับโลก และเป็นหนึ่งในผู้รอดจากวิกฤต Black Monday ปี 1987 แต่เขาเคยสารภาพว่า ช่วงที่ผมเทรดหนักที่สุด คือช่วงที่ผมใช้ชีวิตน้อยที่สุด เขาเริ่มเห็นว่าความมั่งคั่งไม่มีความหมาย ถ้ามันทำลายสุขภาพและความสัมพันธ์ หลังจากนั้นเขาจัดเวลาให้ตัวเองกลับมาดูแลครอบครัวทำสมาธิและออกกำลังกายทุกเช้า อย่าให้ความสำเร็จทางการเงินทำลายความสมดุลทางใจ มอร์แกน เฮาเซล มอร์แกน เฮาเซล ผู้เขียน The Psychology of Money เขาไม่ใช่ Trader ที่หวือหวา แต่เป็นนักคิดที่เข้าใจพลังของความพอดี เขาเขียนว่า The ability to do what you want when you want with who you want for as long as you want is the ultimate form of wealth แปลว่าความมั่งคั่งสูงสุดคือการใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากโดยไม่ต้องหนีจากตัวเอง เฮาเซลเชื่อว่าเงินไม่ควรเป็นจุดหมาย แต่เป็นเครื่องมือสร้างชีวิตที่มีคุณภาพ และนักเทรดที่เข้าใจข้อนี้จะไม่หลงในตัวเลขอีกต่อไป อย่าเทรดเพื่อให้คนอื่นอิจฉา เทรดเพื่อให้ตัวเองสงบ นาวิน รามจี นาวิน รามาสมี Trader สายจิตวิญญาณแห่ง YouTube Urban Forex เขาเคยเป็น Trader ที่หมกมุ่นกับการชนะตลาดทุกวัน จนวันหนึ่งเขาล้มเหลวซ้ำๆ และเริ่มถามตัวเองว่า ฉันอยากเทรดเพื่ออะไรแน่ เพื่อชนะตลาดหรือเพื่อเข้าใจตัวเอง เขาเริ่มเปลี่ยนแนวทางทั้งหมดจากเทรดด้วยอารมณ์มาเทรดด้วยสมาธิ เขาเทรดแค่ช่วงเวลาที่ใจนิ่ง และปิดจอทันทีเมื่อรู้ว่าอารมณ์เริ่มสั่น การเทรดที่ดีที่สุดคือการเทรดที่ใจเราสงบที่สุด ตลาดคือส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต และชีวิตที่ดี ไม่จำเป็นต้องเทรดได้ทุกวัน แต่ต้องมีวันที่คุณวางเมาส์แล้วมองท้องฟ้า เพื่อเตือนตัวเองว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่มีค่ามากกว่าแท่งกราฟ The Inner Attitude ทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ Podcast Dive Within Discover Your Mind เสียงจากใจเพื่อเข้าใจใจ ฝากติดตามคลิปเสียงถัดไปเพื่อเพิ่มความรู้และความเข้าใจนักเทรดนักลงทุน
บางครั้ง ความเข้าใจก็ต้องการให้เราก้าวออกจากหน้ากระดาษ และเดินผ่านระเบียงแห่งความคิด